ครับในโครงการที่เราจะทำให้ลานโพเนี่ย เป็นเศรษฐกิจที่ดี มีนักท่องเที่ยวเข้ามา
เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 15 ตุลาคม ที่ห้องประชุมมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา นายวุฒิศักดิ์ เริ่มกิจการ รองนายกเมืองพัทยา เป็นประธานในการประชุมเพื่อหาแนวทางแก้ไขผลกระทบจากการก่อสร้างโครงการพัฒนาตลาดขายอาหารทะเลบริเวณตลาดลานโพธิ์เมืองพัทยา โดยมีผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยา ประธานสภาเมืองพัทยา สมาชิกสภาเมืองพัทยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยได้เชิญพ่อค้าแม่ค้าตลาดลานโพนาเกลือ ร่วมรับฟังรายละเอียดการดำเนินโครงการ เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจร่วมกัน นายวุฒิศักดิ์ รองนายกเมืองพัทยา กล่าวว่า ตามที่เมืองพัทยาได้ดำเนินการก่อสร้างโครงการพัฒนาตลาดขายอาหารทะเลบริเวณตลาดลานโพธิ์เมืองพัทยา ซึ่งการก่อสร้างอาจส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ และพ่อค้าแม่ค้าที่อาจจะไม่ได้รับความสะดวก และส่งผลต่อประชาชนทั่วไปที่มาจับจ่าย ซึ่งอาจก่อให้เกิดความรำคาญในการก่อสร้าง และมีวัสดุกีดขวางจากการก่อสร้างในพื้นที่ดังกล่าว ในการนี้เมืองพัทยาจึงเชิญพ่อค้าแม่ค้าตลาดลานโพนาเกลือเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ เพื่อซักซ้อมทำความเข้าใจร่วมกัน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม และเป็นการหาแนวทางแก้ไขผลกระทบในการดำเนินการก่อสร้างโครงการดังกล่าว ซึ่งประชาชนพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่บริเวณนั้นก็มีความข้องใจในหลายประเด็นเกี่ยวกับการดำเนินการครั้งนี้ เช่น จะมีพ่อค้าแม่ค้าเพิ่มไหม หรือว่าทำเพื่อใคร จะก่อสร้างเมื่อไหร่ แบบของการก่อสร้างเป็นอย่างไร เป็นต้น ในวันนี้จึงได้อธิบายและทำความเข้าใจกับประชาชน พ่อค้าแม่ค้าทุกคนที่มาประชุมในครั้งนี้ให้ได้รับทราบ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ได้รับความร่วมมือจากพ่อค้าแม่ค้า สำหรับการดำเนินโครงการพัฒนาตลาดขายอาหารทะเลบริเวณตลาดลานโพเมืองพัทยานี้ เราจะทำให้เป็นตลาดอาหารทะเลแบบครบวงจร ทันสมัย และคงอัตลักษณ์โอทาวนาเกลือ ยกระดับมาตรฐานตลาดขายอาหารทะเล ทั้งในเรื่องของความสด สะอาด การรักษาความสะอาด การจัดการขยะ มีการเปิดให้นั่งกินอาหารทะเลได้โดยอำนวยความสะดวกที่นั่งโต๊ะ และการจอดรถ ซึ่งจะทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น และพื้นที่ตลาดลานโพก็จะกว้างขวางขึ้น โดยจะย้ายตลาดอาหารทะเลด้านหน้าทั้งหมดมาตั้งที่บริเวณพื้นที่ด้านหลังประมงพื้นบ้าน เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว ส่งผลให้เศรษฐกิจดีขึ้น มีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการมากขึ้น โดยพ่อค้าแม่ค้าที่ได้รับผลกระทบในการดำเนินโครงการนี้มีจำนวนทั้งหมด 50 รายชื่อ ซึ่งจะไม่มีการเพิ่มจำนวนพ่อค้าแม่ค้าในการดำเนินโครงการ และเพื่อความโปร่งใส พ่อค้าแม่ค้าสามารถมาตรวจสอบรายชื่อได้ที่สำนักสาธารณสุขเมืองพัทยา ในวันและเวลาราชการ อย่างไรก็ดีเมืองพัทยาต้องขอบคุณพ่อค้าแม่ค้า พี่น้องประชาชนที่เข้าใจ และให้ความร่วมมือในการปรับโฉมตลาด เพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืน โดยจะดำเนินการก่อสร้างเร็วๆนี้ คาดว่าไม่เกิน 2-3 เดือนก็จะแล้วเสร็จ แต่บางช่วงที่เป็นเทศกาลก็อาจจะต้องให้ผู้รับจ้างหยุดก่อสร้างก่อน เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าได้ค้าขาย สร้างรายได้ในช่วงเทศกาล คาดว่าประมาณต้นปี 2568 ก็จะสามารถปรับโฉมตลาดลานโพนาเกลือ ให้เป็นตลาดขายอาหารทะเลที่ทันสมัย เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมบรรยากาศ และจับจ่ายใช้สอยในตลาดลานโพนาเกลืออย่างไม่ขาดสาย ซึ่งตรงกับเป้าหมายที่ 3 สานต่อวิสัยทัศน์นีโอพัทยา เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน สอดคล้องกับนโยบายที่ 13 ตลาดนาเกลือโฉมใหม่ พื้นที่ค้าขาย รายได้ชุมชน
นะครับแล้วก็มีการเปิดให้นั่งกินอาหารทะเลได้นะครับแล้วก็จะอำนวยความสะดวกในเรื่องของที่นั่งโต๊ะอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งจำนวนแม่ค้าที่เราขายอยู่เนี่ยบริเวณข้างบ้านในอำเภอเนี่ยก็เป็นตลาดอาหารทะเลที่เราเคยทำมาเป็นนานแล้วนะครับเราก็อยากจะจัดหาที่ให้เขาสามารถรองรับในเรื่องของการค้าขายให้ที่ดีขึ้นนะครับและโดยเฉพาะเราไปตั้งตรงนั้นเนี่ยเราก็เกรงใจท่านนายอำเภอด้วยเพราะว่าเนื่องจากว่าท่านอำเภอเองก็ท่านก็ไม่ได้ว่าปรารภอะไรแต่ว่าท่านเราเห็นใจว่าท่านต้องได้มาสูดกลิ่นหรืออะไรต่างๆตรงนี้ด้วยนะครับก็มีส่วนประกอบส่วนการย้ายเนี่ยได้ทำความเข้าใจแล้วว่าทุกอย่างโอเคหมดเพียงแต่ว่ามีรายชื่อพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนที่อาจจะตกหล่นไปบ้างก็ให้มีการไปเพิ่มหรืออะไรตรงนี้กับสาธารณสุขของเมืองพัทยานะครับวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ค้านะครับที่เห็นความเจริญของเมืองพัทยานะครับโดยเฉพาะนาเกลือเนี่ยเราก็จะต้องทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการในเรื่องอาหารการกินซึ่งเราลานโพตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ดังในเรื่องของอาหารทะเลอยู่แล้วนะครับก็ทุกอย่างก็จะดีขึ้นในอนาคตครับผม
แล้วเราจะมีการก่อสร้างเมื่อไหร่ยังไงครับท่านรองครับ
ก็คงในเร็วๆนี้เพราะเนื่องจากได้ผู้รับจ้างแล้วนะครับก็คิดว่าคาดว่าไม่เกิน 2-3 เดือนก็น่าจะเสร็จเพราะว่าไม่ได้เป็นโครงสร้างที่ใหญ่โตอะไรนะครับเป็นเพียงแต่ ชั่วคราวอาคารชั่วคราวเท่านั้นเองครับผม
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.